สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์โออีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมคันนี้เลยค่ะ เป็น4ประตู Entry ยกสูงนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง GR Sport ค่ะ คันนี้นะคะเป็นชุดแต่งแท้นะคะ ทั้งเซตด้านหน้านะคะ แล้วก็ซุ้มล้อนั่นเองค่ะ ซึ่งเซตนี้นะคะโอสามารถแถมให้ฟรีโดยที่ไม่บวกกับราคารถเลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ในราคาอยู่ที่ 931,000 บาทค่ะ ก็คันนี้นะคะด้านหน้านะคะ ยกเซตเป็นกระจังหน้า GR แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED Projector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกมีเขี้ยวดำแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะจากเดิมเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ได้ทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวล้อนะคะคันนี้ได้ทำสีดำเงานะคะให้เข้ากับตัวรถค่ะ ส่วนล้อนะคะเป็นล้อขนาด 18 ลายที่มีแค่ศูนย์เราที่เดียวเท่านั้นนะคะ หน้ายางของเขาจะอยู่ที่ 265/65 R18 นั่นเองค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวหนังสือได้เปลี่ยนเป็นสีดำเงารอบคันค่ะ มือจับนะคะ ได้เปลี่ยนเป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะ บันไดข้างนะคะ เป็นแบบบันไดข้างแบบ TRD แบบนี้เลยค่ะ roll bar นะคะ ก็จะเป็น roll bar ทรงนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ของ Prerunner นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันเลยค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะ มือจับเป็นสีดำด้านมาพร้อมกับกล้องมองหลังอันนี้โอแถมให้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ค่ะ ก็คันนี้แถมฟรีให้นะคะ เอาง่ายๆนะคะ ทั้งเซตเราสามารถแถมให้ลูกค้าฟรีเลยนะคะ ในราคาอยู่ที่ 931,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ด้านในนะคะได้เพิ่มเป็นเบาะหนังลายเคฟล่าแบบนี้เลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่แผงประตูด้านข้างเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ คือเป็นงานที่พรีเมียมนะคะ แล้วก็สวยมากๆค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ เราแถมฟรีติดตั้งฟรีนะคะแอร์ตอนหลังให้ด้วยเพิ่มความเย็นความสปอร์ตให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัย GR แบบนี้เลยค่ะ เบาะนะคะ ด้านหน้าผู้ขับขี่นะคะ หัวเบาะนะคะก็จะเป็นหัวเบาะลาย GR แบบนี้เลยค่ะเกียร์ออโต้นะคะแบบ 6 สปีดนะคะ ใช้งานได้ง่ายนั่นเอง สำหรับใครนะคะที่สนใจรถ Revo นะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับชุดแต่ง GR Sport นะคะ ที่แต่งฟรีค่ะ แต่งครบออกจากศูนย์นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ สามารถแถมฟรีให้ลูกค้าโดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0973575349 นะคะ หรือแนนเซ็นถึงหน้าบ้านค่ะ พร้อมส่งมอบรถทั่วประเทศไทยสามารถติดต่อโอมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ